โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีนะผมชาววัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะทุกคนสำหรับชาววัยรุ่นนะทุกคนก็ วัยรุ่นเก็บโค้ดนะทุกคนก็น้องๆคนไหนนะผมที่อยากได้โค้ดนะวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคนก็ แล้วแต่น้องๆนะครับผมที่แบบว่า คนไหนนะผมตอนนี้ปิดเทอมใช่ไหมทุกคนก็นะผมพี่ก็แบบว่านะทุกคนก็อยากได้แบบไอดีไปเล่นกันใช่ไหมล่ะนะทุกคนก็ นะผมก่อนจะไปดูนะพี่ฝากกดติดตามด้วยผมกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะทุกคนก็ นะครับผมสำหรับวันนี้นะทุกคนก็จะเป็นมีเกมมาเล่นเยอะแยะและมากมายเลยนะครับผมน้องๆชอบแบบไหนนะน้องๆก็จัดได้เลยนะครับทุกคนก็ปิดเทอมแล้วก็จะเอาไปอวดเพื่อนใช่ไหมล่ะพี่รู้นะครับทุกคนพี่ก็เลยแบบเอาโค้ดมาแจกน้องกันเลยเนี่ยทุกคนนี่โอเคโค้ดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนก็ น้องก็รีบเอาไปใส่กันนะทุกคนไม่รู้ว่ามันใส่ได้กี่คนเด้อทุกคน แล้วก็จะมีโค้ดอีกหนึ่งตรงนี้นะทุกคนก็โค้ดนี้พี่ก็เอามาแจกอีกหนึ่งโค้ดแล้วกันนะทุกคนจะได้เก็บเยอะๆแล้วก็น้องๆจะได้แบบเอาไปอวดน้องๆเอาไปอวดเพื่อนๆได้นะครับทุกคนโอเคนะครับผมก็น้องๆได้เท่าไหร่คอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคนนี่ฮะก็ นี่ทุกคนเป็นไง อุ้ย แสดงว่าพี่ก็แบบจัดได้เลยดีทุกคน ก็นะครับผมเดี๋ยววันนี้พี่จะจัดเป็นไอ้นี่ดีกว่าทุกคนเป็นกางเกงไซตามะดีกว่าทุกคนชุดเซ็ตไซตามะนะทุกคนก็ ไม่รู้ว่ามันจะตึงหรือเปล่านะทุกคนก็ไซตามะ ก็หลายๆคนก็แบบอยากได้อยู่มั้งไซตามะนะทุกคนก็ดูกันว่านะมา เฮ้ยทุกคนหุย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 โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่พาไปดูนะผม ว่ามันมีอะไรบ้างนะกับไซตามะนะทุกคนอุ้ยมีไซตามะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูรีวิวกันครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้ผมพี่ก็อยู่ในรีวิวเรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็นนี่ครับทุกคนจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกางเกงปีกนกไอ้ไม่กางเกงปีกนก ไซตามะนะทุกคนมีกางเกงนอนไซตามะนะผมมี เสื้อปีกนกไว้ทุกคนมีหัวขาวนะครับมีผ้าปิดปากลาวานะครับมีปืน up level 7 2กระบอกเป็น AK up level 7นะครับทุกคนแล้วก็จะมี XM8 up level 7นะครับน้องฮะ นี่ครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นนี่ครับผมท่านี้นะผมเป็นท่านั่ง นะผมชิลๆเลยนั่งบัลลังก์นะทุกคน ก็ประมาณนี้ทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนทุกคนคิดว่ามันเท่ปะทุกคน ถ้าแบบเนี่ยครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วนะก็วันนี้พี่ไปก่อนละกันนะทุกคนโอเคครับผมทุกคนคิดว่ามันตึงวะ ตึงปะล่ะทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้พี่ไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับผม